เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ อยู่กับหอคอยฮอลโลว์นะครับ บางชั้นก็ยังไม่ได้เล่นนะ บางชั้นก็เล่นไปแล้ว มีเวลาก็เล่นไปครับ ไม่มีก็ไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกชั้นกันเลย มีทั้งหมดสาม stage ครับ ในหนึ่ง stage มีสาม mission นะครับ แล้วก็ stage ที่หนึ่งผู้สังหารยมทูตนะครับ เขาจะจำกัดเฉพาะฮอลโลเท่านั้นนะ เดี๋ยวไปดูที่สมุดภาพตัวละคร เพราะว่าของผมกับของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ผู้สังหารยมทูต และสถานะเราเป็นฮอลโลนี่ป๊าบเข้าให้ ใน stage ที่หนึ่งใช้ตัวประมาณนี้ครับ หรือถ้าใครไม่มีใช้นอกเหนือจากนี้ได้ครับ ต่อไปเป็น stage ที่สองนะฮะ stage ที่สองสังหารยมทูตฮอนโรครับปั๊บใส่เข้าไป นี่ก็ได้ตัวเพิ่มมาหน่อยนึงครับ ไม่เยอะ ประมาณนี้ครับ ใครไม่มีก็ใช้ตัวอื่นได้เช่นกัน และ stage สุดท้าย stage ที่สาม สังหารอารันคาเอสปาดาครับ เอาเอาเอาผมกดตัวเลือกผิด เราต้องเป็นฮอนโลด้วยนะ เออ นี่ก็จะมีประมาณนี้ มีน้อยมากๆครับ ผมจะเล่นทั้งหมดสาม stage เลย แต่ว่าผมจะเล่น stage ที่สามก่อนนะฮะ stage ที่สามมันสังหารอารันคาเอสปาดาซึ่งมันแยกออกจากสอง stage แต่สอง stage นั้นจะไปพันกันตรงสังหารยมทูตนะครับ ชั้นหนึ่งสังหารยมทูต อีกชั้นหนึ่งสังหารยมทูตฮอนโล เพราะฉะนั้นเอา stage นี้ก่อน ใน mission ที่หนึ่งนะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ สังหารอารันคลา มาชิโร่คิกนี่แหละ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วิครับ เหลือเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ลิงก์ได้สามลิงก์ไปปั๊บก็ให้ปั๊บมา มา นี่เนี่ยก็มาดิเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่กลางดง เกือบเกือบ อยู่กลางดงแล้ว skin skill หมดซะด้วยเนี่ย เกือบไม่รอดเนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไม่ได้แอมล็อก แล้วไงต่อ ก็มาดิ ก็มาดิ ไอตัวนี้มันชอบพุ่งนะ ผมโคตรเกลียดเลย กับไอตัวปล่อย ปล่อยน้ำแข็งอ่ะ เกลียดจริง นี่ เอาไป เอาไป เจอบอสครับ เป็น Stark Industrial เสียดายมาก อยากให้ Stark โชว์ของนิดหน่อยนะ เพราะว่า Stark ยังไม่ค่อยได้โชว์ของเลยอะ แล้วก็ตายหาย ไม้ตายไปกิน มาชิโร่น่าจะเป็นเด็กเคนเซนะ เป็นลูกน้องเคนเซ แล้วเหมือนเคนเซจะมีใจด้วยนะฮะ โอเค จบไป stage สาม mission ที่หนึ่ง mission ต่อไป ใช้เวลาไม่เกิน เก้าสิบ เหลือเลือดมากกว่า แปดสิบ แล้วก็ใส่ ลิงก์ได้สองลิงก์ ผมใช้เป็น ตัวนี้จากเทศกาลล่มนะครับ เพราะว่าถ้าอ้างอิง ผู้สังหารอารันคาเอสปาราจริงๆ เราจะไม่มีตัวเล่น ไม่มีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้เป็นตัวนี้ เป็นหนึ่งในตัวแรง แล้วก็ในด่านบอสผมจะใช้ตัวที่แรงกว่านี้นะครับ ตัวนี้สามารถผ่านด่านได้แบบฉลิวเลย ฉลุย ฉลิวคืออะไรวะ นี่ไง อืมอืม อือฮึ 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 โอเค เอ้ย เหลือเลือดมาก เหลือเลือดแปดสิบเอง มันเล่นกระโดดคนละทางไง ไอเราก็ไม่รู้จะหลบทางไหน แต่ไม่เป็นไร เหลือเลือดเท่านี้ก็ผ่านอยู่ดีครับ นี่ไง นี่ไง เก็บ อี เอ็กซ์ ไว้ โอเค เจอกับบอสเรียบร้อย อี เอ็กซ์ ไปกิน ทำด้วยไม่ตาย ผ่านครับ ผมเลือกชินจิเพราะว่าชินจิมีสถานะถูกควบคุมนะ เมื่อบอสโดนปุ๊บ บอสจะโจมตีตัวเองครับ บอสจะไม่ได้ใส่ทำให้ตายใส่เรา เพราะฉะนั้นเราจะรอดจากตรงนี้ไป ต่อไปเป็นด่านสามนะครับ เหลือเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ วินาที เหลือเลือดมากกว่า เก้าสิบ แล้วก็ใส่ลิงก์ได้แค่หนึ่งลิงก์ ผมใช้เป็นชินจิตัวนี้ ชินจิเทพทู ไป ผู้สังหารไม่ตรง แต่ผมผ่านฉลุยแน่
相手したるわ。気分が悪いか。どないか。逆さま言うたよ。
ชินจิบังไค
逆さま言うたよ。
แป๊บเดียวผ่านเห็นไหมฮะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีแน่นอน
気分が悪いか。逆さま言うたよ。
อืมอือฮึสามสิบวิครับ สามสิบวิยังมีถ้าไม่ตายอยู่ เอาไปกินได้เลยพวก
坂島横島八方
บังไคที่ฟังแล้วโคตรขลัง
しまいや。
แต่ปล่อยสายคลิปนะครับ ตามหลักแล้วถ้าเนื้อเรื่องมันอวยนะ ส่งชินจิไปตัวเดียวชนะเลย แต่เนื้อเรื่องมันไม่อวยครับ มันไม่อวยถึงขั้นแบบ ไม่อวยอ่ะ แบบเละเทะเลยแหละ แก๊ง แก๊งเนี้ย ทั้งๆที่พลังมันก็ชนะแล้วนะ มันมีฮอลโลอยู่ในตัวด้วย ต่อไปเป็น stage ที่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวจะตามไป stage ที่สองอีกทีนะครับ อันนี้สังหารยมทูตนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ หรือเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ได้ สาม ลิงก์ครับ ผมใช้เป็นเอาโรสแล้วกัน เอ้ย โรสมันมีสถานะช็อตหรือเปล่าวะ โอเค โอเคอย่าไปยืนกระจายกันแบบนั้นดิปะโถ เออ รถเข้าท่ากว่าจินจิแฮะ และในด่านอื่นผมก็ไม่ได้ใช้โรสด้วย เพราะฉะนั้นเอาโรสไปเล่น วง skill โรสมันแคบครับ ทำยังไงก็ได้ให้บอสติดช็อตก่อนที่บอสจะใส่ทำให้ตายใส่เรานะฮะ ผมว่าไม่ทัน อ่า แต่ผมหลบหลีกได้ครับ มันก็เป็นทริคเล็กน้อย ในการหลบหลีกฉุกเฉินน่ะ ตอนจังหวะที่บอสมันใช้ทำให้ตายนะครับ แต่บางครั้งเราก็หลบหลีกไม่ผ่านนะ มันก็แล้วแต่ แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังจากการหลบหลีกฉุกเฉินนะฮะ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ได้ ต่อไปเป็น mission ที่สองนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน เก้าสิบ วิ หรือเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ลิงก์ได้แค่สองครับ ผมใช้เป็นโรสเหมือนกันครับ แต่เป็นสายตีตกกะปินะฮะ แล้วก็ใส่ ability เสริมตีไกลแรงขึ้นสองเท่า ไป รอบ โรสสองรอบ ผมจะจำไหมครับ ผมอาจจะตัดคลิปเพราะมันยาวไป แต่ถ้าผมจำไม่ได้ก็ช่างมัน ว่าผมเล่นแล้วไม่ผ่าน ใจหนึ่งก็ต้องพะวงเสาสถานะ อีกใจหนึ่งก็ต้องพะวงว่าบอสมันจะโดนตีตายก่อนไหม เอาไม้ตายไปกินครับ จากนั้นตีเลยสบายใจ โอเค ต่อไป mission สุดท้ายใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ วิครับ เหลือเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ลิงก์ได้แค่หนึ่งลิงก์ ผมใช้เป็นไอเซนตัวนี้ สังหารตรง ไป สังหารตรงก็คือรอดปลอดภัยแล้ว บึบ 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 หมูจัดครับ หมูจัด บึบ อืม นี่เลย เหลือตั้งสี่สิบวิอ่ะ เหลือเยอะขนาดนี้เอาไม้ตายไปกิน อ่า ปล่อยไม่โดนเราด้วยครับ รอด วิธีหลบท่าไม้ตายของบอสครับ ยืนให้สุดแมป ยืนให้ไกลที่สุดครับ อันนั้นรอดละหนึ่ง แล้วก็พยายามหลบหลีกฉุกเฉินเวลาบอสใส่ท่าไม้ตาย อันนั้นก็รอดละสอง แต่ว่าโอกาส ที่ผมบอกรอบสองนี้มันก็มีโอกาสผิดพลาดสูงนะครับ แล้วก็แบบชัวร์ๆเลย ใส่สถานะใส่บอสครับ สังหารยมทูตฮอลโล สถานะก็คือสถานะที่ทำให้บอสขยับตัวไม่ได้ หรือว่า ทำให้บอส เอ่อ โจมตีเราไม่เข้านะ ด่านหนึ่งต้องเป็นใครไป ไม่ได้นอกจาก ตัวนี้ ผมเคยใช้ตัวไหน โอ้ไม่เอาด้วยหรอก ตัวนี้ดีกว่า สีเขียว อ่ะเดี๋ยวลืมอ่านกติกา ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วิครับ เหลือเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ของได้สามอย่าง โอ้โห ด่านนี้มีการลดของนะฮะ ลดของนี่ผมไม่ชอบเลย งั้นลิงต้องจัดเต็ม ลิงสีเขียว ชึบก็ให้ แชท ชึบก็ให้ อ่า อีกตัวหนึ่ง มา ลุย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เวลม่วงด้วย เวลม่วงด้วย เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ด ชิวๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครแม่งบีบแต่ให้ไม่รู้เมื่อกี้ แต่เลือดเราไม่เต็มแล้วนี่ดิ แต่ก็ไม่เป็นไรอะมันก็ผ่านได้อยู่ดีอะ skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง ใจเย็นไม่ต้องรีบมาก็ได้ cool time เรายังไม่เต็ม ไม่ตายไป แล้วไง แล้วไง ไม่เข้าอยู่แล้ว เพราะเรามีอ่อนแรง โอเค ต่อไปด่านสองครับ เดี๋ยวดูเซตก่อน มันจะมีเซตให้เราเลือกตรงนี้นะ ปึ๊บ ว่าเขาจะแถมอะไรมาให้ อ่า เพิ่มความเสียหายปกติสองเท่านะครับ แล้วก็เลือดคูณสอง ไอ้อันเนี้ยโคตรไร้ประโยชน์เลย เดี๋ยวเอาเลือดคูณสองไว้ด่านนี้แหละ เอาเป็นตัวนี้ ชินจิ ฉันเลือกนายแล้วนะ เอาลืมอ่าน ใช้เวลาไม่เกิน เก้าสิบ วิ หรือเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ของได้สองครับ เอาอันนี้กลับ โอเค ลิงก์ก็ต้องจัดเต็มไปเลย แบบไม่มีออมมือ ปึ๊บ ปึ๊บ ตามด้วยแชทตัวสุดท้าย ปั๊บ โอเค สวยหรู เอ๊ะ พี่แกมีสถานะอะไรช่วยผมเปล่าวะเนี่ย ผมก็ลืมมอง ไม่มีด้วยนะประเด็น อ๋อ แต่มีวอเทค เอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอออกแป๊บนึงนะ ผมตึงหงิดตึงหงิดใจแปลกๆ ชินจิมันสายตีปกติ ใช่ไหม ขอโทษที่ให้ทุกคนใส่ของตามผมเมื่อกี้ด้วย เออ ใช่ใช่ใช่ แต่ตัวละครมันเยอะอะ บางทีเราก็จำผิดจำถูกมันก็เนาะ ปกติมั้ง ปกติแหละ สีม่วงสายตีปกติ โอเค โอเค อีกหนึ่งตัว ยี่สิบสองเหรอ ใส่ไปก่อน ยี่สิบสองเหมือนกันไม่เอา ยี่สิบเจ็ด โอเค ยี่สิบเจ็ด ดีกว่า มีอะไรดีกว่า ยี่สิบเจ็ด ไหม ยี่ ยี่สิบสอง สิบสี่เหรอ ยี่สิบสอง ยี่สิบเหรอ เออ เออ นี่ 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 แต่ต้องเลี้ยงเลือดเต็ม ไป วอเทคเดี๋ยวเวลาเจอบอสต้องต้องปล่อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยเลยนะ ก็คือปล่อยปล่อยก่อนเจอบอสอะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ปล่อยปล่อยก่อนที่บอสมันจะใช้ถ้าไม่ตายอะ นี่ ปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บโอเค เพราะชินจิมีข้อเสียเปรียบคือเขาไม่มีสถานะไง เอาถ้าไม่ตายเราไปกินก่อน เพราะถ้าไม่ตายเราไม่ได้มีความหมายอะไร เฮ้ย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 มา มาตาพี่แล้วน้อง โอเค และด่านสุดท้ายของเราในวันนี้ สิบโมงครึ่ง ผมขอใช้เป็นเคนเซบังไคครับ ไม่ต้องเปลี่ยนของเยอะ อ่า แล้วก็ใส่ลิงก์เหมือนเดิม ความเสียหายปกติสองเท่า เจอพี่น้องผู้สังหารตรงด้วย ผู้สังหารฮอลโล ไป
時間は取らせねえよ。
เคนเซไม่มีวอร์เทค แต่ตีปกติแรง แล้วถ้าสุดท้ายเวลาตีปกติมันเป็นระเบิดรอบตัวเห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตุ่มเงี้ย เห็นไหม เคลียร์บอสแบบเร็วจัดอะเหลือตั้งสามสิบกว่าวินะฮะ บอส บอสเหรอ เอาไม้ตายไปกินก่อนเลย ฮึบฮึบผ่านครับสำหรับหอฮอลโล ก็เล่นง่ายๆ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูใน stage ที่สามก่อน แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับ stage สามจะง่ายสุด ง่ายไม่ได้หมายถึงมีตัวละครเยอะ แต่ง่ายหมายถึงมันจะไม่ไปพันกันกับ stage หนึ่งและ stage สอง ซึ่ง stage หนึ่งและ stage สองมันจะไปพันกันตรงที่ ผู้สังหารยมทูตเหมือนกันนะครับ เราอาจจะต้องแบ่งตัวละครในการเล่นนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่มีตัวละครในการเล่น เราใช้ตัวไหนเล่นก็ได้ครับ ตัวที่มันแรงครับ ตัวที่แรง ตัวที่มีสถานะ ตัวที่แรงนะครับ ตัวที่มีสถานะที่ทำให้บอสไม่สามารถโจมตีเราได้นะ อย่างสถานะช็อตครับ บอสติดช็อตครับ เราก็ตีฟรีไป อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหอคอยฮอลโล แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับยมทูตทั้งหลาย